ทุกคนครับ ผมมีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟัง คือเรื่องต่อไปเนี่ย เป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่มีชื่อว่า อีหนูนา ถามว่า เฮ้ย พี่ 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 ทำไมต้องเรียกอีเลย เพราะมันเป็นคนที่นิสัยแย่มากๆ ถามว่าแย่มากๆยังไง คือแย่แบบแย่มากๆอ่ะ คือผมยังจำได้แม่นเลยในวันนั้น ก็คือวันนั้นน่ะ น้องผมชื่อไอ้ฟิล์ม มันร้องไห้มาหาผมกับเพื่อนผมที่มีชื่อว่าไอ้โฟก คือเรื่องเนี้ยเพื่อนผมก็เคยเล่าไปแล้วนะ ในช่องของเขาก็ไปดูได้นะ ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ไอ้ฟิล์มอ่ะ มันโดนโกงเกมโดยอีหนูนา คือแบบโกงเกม 100 เมตรอ่ะ คือ 100 เมตรยังไงรู้ไหม อ่ะ สมมติ เนี่ย อีหนูนาแม่งอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย แม่งอยู่ตรงนี้เลย แม่งอยู่ตรงนี้ นี่ ไอ้ฟิล์มอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าห่างกันสักประมาณ 1 กิโลก็แล้วกัน อ่ะ 1 กิโลไปเลย อ่ะ ไม่รู้ว่า 1 เมตรหรือเปล่านะ แต่ก็ช่างมัน กูไม่เก่งคณิต แต่มันโป้ง มันโป้ง โป้ง โป้ง ตายอย่างงี้ ฟิล์มเลยร้องไห้เพราะความหัวร้อนมาหาพวกผม คือด้วยความที่ผมเป็นพี่อะเนาะ ผมก็ต้องทำหน้าที่ให้มันสมกับเป็นพี่เขาหน่อย ผมก็เลยไปหาไอ้เสนียด ไม่เรียกหนูนาละ ขอเรียกเสนียดเลย คือมันพูดว่า พี่ไม่เกี่ยว พี่อย่ามายุ่ง พูดมาซะขนาดนี้เข้าข่ายใช่ไหมทุกคน เข้าข่ายพวกกวนตีนแล้วใช่ไหม คือผมงงมาก เอ้า แล้วกูผิดอะไรวะ ก็มันน้องกู อ่ะ เผื่อใครไม่รู้นะ ฟิล์มเป็นหนึ่งในน้องคนสนิทของเพื่อนน้องผม อ่ะ เล่าต่อ และหลังจากนั้นน่ะ หนูนา มันก็แบบพูดจาแบบไม่ดีเลย คือไม่ดีแบบไม่ดีสุดๆไปเลย คือแบบถ้าคำด่ามันแปลเป็นเงิน 5 บาท ป่านนี้บ้านแม่งรวยตายห่าไปแล้ว แล้วแบบประเด็นคืออะไรรู้ไหมทุกคน ประเด็นคือมันพูดแบบพูดไม่ให้เกียรติพี่อ่ะ แล้วมันก็มาด่าผมไอ้แก่อะ คือแบบ คือก็อยากด่ามันอยู่เหมือนกันนะ แต่ตอนนั้นความอดทนผมยังอยู่อยู่ไง พอผมเถียงมัน ผมเถียงมันชนะ มันเดินหนี ทุกคนคงคิดว่าเรื่องมันจะจบดีใช่ไหม ไม่ครับ มันเดินหนีไปตามพวกของมัน มารุมด่าใส่ผม ผมก็งง เอ้า ผมก็ต้องช่วยน้องหรือเปล่า ก็น้องเขายังเด็ก แต่พวกมึงอะเด็กก็จริง แต่สันดานหมามากๆ ถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่นะ กูจะบอกว่าไปเปลี่ยนนิสัยซะ เออ นั่นแหละ พอมันด่าเสร็จปุ๊บ คือแบบไม่ไหวแล้ว คือผมไม่ใช่คนที่จะโกรธกับเรื่องอะไรง่ายๆนะ ผมได้ผลักผู้หญิงคนหนึ่ง ตัวอ้วน แบบหมายก็เหมือนไม่ได้ขัดขี้ใครที่คอมาเป็นเวลา10 ปี คอดำปิ๊ปี้เลย ผมกับเพื่อนเลยเรียกมันว่าคอคาร์บอน อ่ะ ผมผลักมันล้มปุ๊บ ล้ม อู้ อู้ เจ็บจังเลย อู้ย เหมือนมึงสำออยมากไอ้เหี้ย คือแบบ คือบักบอ แต่ผมก็พอเข้าใจได้ เพราะคนนี้ผมดึงผมด้วยความโกรธนะเนาะ แล้วแบบ ไอ้คนอ้วนนั่นแหละ ด่าผมไอ้แก่ แล้วพอผมทำร้องไห้ คือร้องไห้ไม่สมกับที่ด่าผมเลย แล้วแบบหลังจากนั้นอะ เพื่อนมัน ทำท่าง้างหมัดจะมาต่อย สรุปคือ ไม่ต่อย ไม่กล้า แล้วหลังจากนั้น ผมเห็นคนคนหนึ่งเดินมา เดินมาเลย ผมจำหน้ามันได้ ผมจำหน้ามันได้แม่นเลย อ่ะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับมันให้ฟัง มีวันหนึ่งผมกับเพื่อนอะไปอบรมเรื่องการว่ายน้ำ แล้วหนึ่งในนั้นก็มีมันด้วย คือจำได้เลย แบบ เฮ้ย โฟก กูคิดว่าเราออกไปจากที่นี่แล้วก็ไปใส่รองเท้ากันเถอะ เออ ใช่เพื่อน เราไปกันดีกว่า แล้วแบบจู่ๆ แม่งเดินมา แบบผมกำลังใส่รองเท้าอยู่นะ ผมกำลังใส่รองเท้าอยู่ ใส่รองเท้า ผมเงยหน้าขึ้นไป ผมเห็นมัน มันกำลังเต้นดุกดิกดุกดิกอะไรอยู่ตรงหน้าผมก็ไม่รู้ ผมก็มองมัน มันก็มองผม คือมันบอกว่ามองควยอะไร อ้าว งงเลย มึงเป็นผู้หญิงมาพูดแบบนี้ด้วย มึงคิดว่ามึงเป็นเพศหญิง มึงทำอะไรก็ได้เหรอ อ้าว คำนี้ผมแบบเป็นคำที่ผมตกใจมากๆ คือผมไม่ได้ไปทำอะไรเขาก่อนเลยนะ แต่เขามาพูดแบบนี้ แล้วหลังจากนั้น ครูของผมก็วาร์ปมา ครูหนึ่ง วาร์ปมาแล้วก็บอกว่า มิสเตอร์จี ไปตักน้ำแข็งให้ครูหน่อยนะ เนี่ย ตักน้ำแข็งเนี่ย ใส่ถ้วย เนี่ย ใส่ถ้วยอันเนี้ย ใส่ถ้วยอันเนี้ย เนี่ย ถ้วยอันเนี้ย เนี่ย ใส่ถ้วยอันเนี้ย ให้ครูหน่อย ผมก็บอกครับกับเพื่อนผมไอ้โฟก แล้วผมไปตักน้ำแข็ง รู้ไหม สิ่งที่มันพูดคืออะไร เป็นสิ่งที่ผมไม่คิดว่าควายตัวหนึ่งมันจะพูดได้ถึงขนาดนี้ วาย โดนใช้เลย คือแบบ นิสัยคือไม่ไหว มึงอีกคนหนึ่งนะ ถ้าดูคลิปนี้อยู่ ไปแก้นิสัยซะ จำไว้ อ่ะ เข้าเรื่องต่อ ผมเห็นขี้หน้ามัน แล้วมันก็ด่าผมด้วยอีกแรงหนึ่ง คือตอนนั้น แบบผมไม่ไหวแล้ว ตั้งแต่ตอนไปอบรมเรื่องว่ายน้ำยังไม่ขอโทษแม้แต่คำเดียว และยังจะมาด่าผมวันนี้ ผมไม่ไหวแล้ว ผมเลยผลักอีหนูนาหลบออกจากทาง มันเดินขวางทาง มันเดินทำแบบคุณเข้าใจไหมคนตัวเล็กทำตัวแบบเดินเหมือนตัวใหญ่อะคือเดินกวนส้นตีนอะผมผลักมัน แล้วก็ไปกำคอเสื้ออีผู้หญิงคนนั้น แล้วก็แบบมึงคิดว่ามึงเป็นเพศหญิง แล้วมึงคิดว่ามึงจะทำอะไรก็ได้เหรอ แล้วมันก็บอกว่าขอโทษ ผมหยุดเพราะผมได้ยินว่าขอโทษแล้ว ผมพอใจแล้ว และหลังจากนั้น คือแบบผมเห็นนะ ไม่ใช่ผมไม่เห็น ผมเห็นตรงขอบตาของผมเลย ตอนที่ผมผลักอีหนูนา มันยืนอยู่นิ่งๆเลย มันยืนแบบ คือแบบยืนนิ่งๆเลย แล้วพอผมหันมามันแกล้งล้ม แล้วร้องไห้ขาพลิกเลย เพื่อนไอ้คอดีเซลของมันก็ช่วย โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะอุ้ยขาพลิกไหมเนี่ยขาพลิกไหมเนี่ยแล้วแบบมึงคบเพื่อนได้ดีมาก เพื่อนแม่งหัวเราะใส่อีหนูนาเออทุกคนทำดีมากเลยทุกคน แล้วแบบไอ้คอดีเซลมันบอกว่าอะไรรู้ไหมมันบอกว่า เนี่ยขาพลิกเลย โอ้โห ขาพลิกเลย ขาพลิกเลย มันตอแหลทุกคน มันโคตรตอแหลอะผมให้น้องผมมาเล่าว่ามันขาพลิกจริงไหม มันบอกว่าขาพลิกไม่จริง มันแล้ววันเนี้ยมันเพิ่งกระโดดโลดเต้นไปด้วย อ้าวไอ้เหี้ยตอแหลนั่นด้าน แล้วเรื่องเนี้ยก็ถึงหูของคุณครู แล้วรู้ไหมฝั่งไหนที่ต้องขอโทษ ฝั่งผม ใช่ คือผมก็อยากตอบว่าเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ เออ แต่ผมไม่อยากตอบรู้ไหมเพราะว่าอะไร มันเป็นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนสเต็ปหนังแบบพวกข่าวอะไรพวกเนี้ย พวกข่าวเขาก็จะอ้างกัน เนี่ยเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบเพราะทำแบบเนี่ย ผมก็เลยไม่อ้างเรื่องนี้เพราะมันเป็นมุกคลาสสิกมากๆ แล้วเรื่องเนี้ยถ้าจบจริง ๆ คือผมแพ้ในเรื่องนี้ แต่ถ้าชนะเรื่องจิตใจของทุกคนเนี่ย ผมชนะขาดลอย คือเรื่องนี้ผมจะฝากให้เป็นอุทาหรณ์นะ ว่าถ้าคุณเจอผู้หญิงแบบนิสัยไม่ดีมากๆ อย่าไปคุยกับมัน หรือไม่บางทีแบบเหมือนมันจะมาหาเรื่อง ชี้หน้า ชี้หน้าด่ามันเลย แบบชี้หน้า ชี้หน้าด่ามัน มึงเก่งเจ๋งนักเหรอไอ้เหี้ย คือ ผมจะบอกให้เป็นอุทาหรณ์นะ ทุกคนไม่จำเป็นที่ต้องทำแบบผม หรือในคลิปเนี่ย อย่างต่ำเลยนั่นก็คือ อย่าพูดตามผม คือผมไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมของพวกมัน อย่าพูดตามผมเลยนะ ในคลิปนี้ห้ามพูดตามผมเลย คือมีแต่คำหยาบแน่นอนคลิปเนี้ย แต่ผมจะบอกให้เป็นอุทาหรณ์นะ ว่าคนไม่ดีอย่าคบ คนไม่ดีอย่าคบเป็นมิตรนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ช่าง คนไม่ดีอย่าไปคบมัน เอาละ แล้วผมก็ขอตัดจบคลิปนี้ไปนะทุกคนนะ เพราะคลิปนี้ผมมาเล่าเรื่องของคนคนนี้เฉยๆ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะ กราบสวัสดีครับ